เจอตัวครับ เจอตัวครับพี่น้อง มีตัวครับ มีตัว สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ที่เข้ามาเห็นวิดีโอผมครับ วันนี้ผมออกมาตีปลาเก๋าครับ ช่วงตอนเย็นอากาศทะเลระยอง ก็หมายก็เป็นแนวหินเหมือนเดิมครับ ตีตามแนวหินครับ วันนี้ใช้เป็นเหยื่อปลั๊กนะครับ ผมไม่เคยตีเหยื่อปลั๊กได้ปลาเก๋าเลย เดี๋ยววันนี้มาลองตีครับ ว่าจะเจอตัวไหม Let's go ครับ ลุย เดี๋ยวผมปิดหน้าเบรกใส่เลยครับ ตกปลาเก๋า ผมตีไปแล้วก็กอมาช้าๆนะครับ คลื่นแรงครับวันนี้ ลมเข้าฝั่ง ผมตีไปแล้วก็กอมาครับ กอมาเหมือนเดิม กอมาช้าๆครับ ปลาทองผมจะเจอตัวไหมวันนี้ เจอตัวครับ เจอตัวครับพี่น้อง ไอ้เก๋ามาแล้วครับ ตัวแรก อ๋อ ไม่กี่ไม้เองครับ ปลาทองครับพี่น้อง สวยอยู่นะครับ กัดปลาทองครับ เก๋าครับ สวยอยู่นะครับปลาเก๋า มาต่อกันครับ เมื่อกี้ได้ไปแล้วครับ ตัวแรก เหยื่อปลั๊กของผม รอยกัดครับ กัดเข้าเต็มปากเลยครับเมื่อกี้ เป็นการได้ได้ปลาเก๋าด้วยเหยื่อปลั๊กครั้งแรกของผมเลยนะครับ ปกติผมตีไปจะติดหิน วันนี้ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าจะเจอตัวอีกไหมตอนเย็นครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันครับ เมื่อกี้เหยื่อเหยื่อมันติดกับเพิ่งได้ขึ้นมา ไปครับไปต่อกันเลย เจ้าปลาทอง คลื่นแรงดีมากครับ น้ำขุ่นๆแบบนี้นะครับปลาเก๋ามันกัดดีครับ ตามที่ผมแบบ เคยเคยได้มานะครับ ตอนเย็นๆน้ำขุ่นๆ ตีออกไปเหมือนเดิมตีเฉียงๆออกไปแล้วก็กอมา อากาศตอนเย็นครับดีมากเลย ระยอง พระอาทิตย์ครับ มีตัวครับมีตัว ปลาอะไรไม่รู้โอ้ไอเก๋าครับ มาตบท้ายพอดีเลยครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้ว ตบท้ายตัวที่สองครับ เดี๋ยวตัวนี้มันมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมปล่อยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรอให้มันใหญ่เดี๋ยวผมเอาใหม่ โอ้ขึ้น ขึ้นแรงมากครับตอนเย็น มา ไม้สุดท้ายของเราครับจะเจอตัวไหม ไม่กัดกลับแล้วนะ เอา